สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมหนึ่งวันนะครับผม ก็มากำจัดวัชพืชนะครับผม นี่กำจัดวัชพืชนะครับ ก่อนที่เราจะไปกำจัดวัชพืชในป่ามะพร้าว ก่อนที่เราจะฉีดยานะครับผม เราก็ต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับผม เพื่อป้องกันสารพิษ <coughs> อันตรายนะครับผม ใส่ถุงมือให้มันเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ใส่ถุงมือยางนะครับทุกคนนะครับ ใส่ถุงมือนะครับผม แล้วก็ผสมน้ำยานะครับ อันนี้คือน้ำยากำจัดวัชพืชนะครับผม <coughs> ก็ใส่น้ำประมาณ 20 ลิตร แล้วก็ต่อนี่ก็ประมาณครึ่ง กายครึ่งอันนี้ไปหน่อยหนึ่งนะครับผม ข้อขวด บักขวดนะครับ เป็นยาอันตรายนะครับผม ระวังแน่นะครับทุกคนนะครับ <coughs> ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ขวดไอ้เป๊ปซี่นะครับผม นี่ขวดเป๊ปซี่ ประมาณราคา 10 บาท หรือ 17 บาท อยู่ประมาณนี้นะครับผม <coughs> ต่อจากนั้นเราก็มาเปิดนี่ฝานะครับ แล้วก็เทลงนะครับผม เทลงไปเลย เทลงไปเลยนะครับผม นี่ ผสมกับน้ำนะครับผม น้ำ 20 ลิตรนะครับผม นี่นะครับ ผสมกับน้ำ 20 ลิตรนะครับ เครื่องฉีดผมเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม มา เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าฉีดในสวนเป็นยังไงนะครับผม สวัสดีครับ ผมเข้ามาในสวนแล้วตอนนี้นะครับ <coughs> เฮาก็ นี่ก็คือหญ้าที่เฮาจะฉีดนะครับผม เป็นหญ้านะครับผม เป็นวัชพืชนะครับผม เป็นวัชพืชในป่ายาง โอ้ ในป่ายาง ในป่าสวนมะพร้าวนะครับ <coughs> ก็อันนี้เครื่องฉีดเฮาก็คือ ใช้ระบบ เครื่องฉีดระบบไฟฟ้านะครับผม ก็เฮาชาร์จแบตมาเต็มแล้ว เฮาก็เตรียมจะฉีดเลยนะครับ <coughs> การที่เฮาจะฉีดยา เฮาต้องป้องกันตัวเจ้าของนำครับ เฮาก็เปิดเครื่องครับ <coughs> ที่เปิดมันจะอยู่ข้างๆนะครับผม ที่เปิดตรงนี้ เฮาก็เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ปรับหัวฉีดดีๆครับ นี่หัวฉีดนะครับ หัวฉีด ทีนี้เฮาก็ฉีดเลยครับผม เฮาก็จะไล่รองเท้าบูทใส่หยังก็ดีๆนะครับผม นี่เฮาก็ฉีดเลยครับ เฮาก็ฉีดตามร่องนี่แหละครับ เฮาก็ไล่ฉีดไปเรื่อยๆ นะครับผม ไล่ฉีดไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าถ้าเฮาจะมาถางมันก็บ่มีเวลาถางหรอกครับผม เฮาต้องกำจัดจั่งซี้เลยนะครับผม กำจัดวัชพืชแบบนี้เลยครับ เฮาก็ฉีดไปเรื่อยๆ นะครับ แต่อย่าไปฉีดใส่เหง้าไอ้ต้นไม้ต้นนี่นะครับ เฮาอย่าไปพยายาม อย่าไปฉีดใส่เหง้าต้นมะพร้าวนะครับผม เฮาก็ฉีดรอบๆ นะครับ รอบๆ นะครับ <coughs> ป่ามะพร้าวนี่เป็นป่าที่น้องคำตันเข้ามาแล้วก็หาย มื้อนี้ก็บ่ทันได้ตามหาน้องคำตันครับผม ก็มาเฮ็ดเวียกก่อน นี่ครับ เฮาก็ฉีดแล้วครับ นี่คือการฉีด <coughs> นะครับผม ฉีดบนยอดมันนะครับผม ยอด นี่ครับ มา ครับ เฮาก็ฉีดไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง ฉีด เป็นวัชพืช เฮาก็ฉีดข้างล่างต้น นี่ครับ ครับ ฉีดไปเลยครับ มันหก นี่ครับ เฮาก็จะฉีดรอบนะครับผม ฉีดรอบข้างๆ ต้นมะพร้าวนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ